กราบสวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีครับสวัสดีวันพฤหัสนะครับผมที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็วันนี้มาจัดอันดับเหรียญอันนี้นะครับ อ่าจริงๆเหรียญพวกนี้ก่อนหน้านี้เราเคยได้ทำ ย่อยๆไปเจาะเป็นบางเหรียญไปแล้วเนาะ อ่าก็จะมีบางบางตัวที่เราทำไปแล้วอันนี้คือเป็นเป็นเหรียญขัดเงาที่อ่าไม่ไม่นับพวกพวก My Error หรือว่าพวกประเภทแบบตัวอย่างอะไรเงี้ย พวกเหรียญตัวอย่างพวกอะไรเงี้ยเราไม่ได้นับนะครับอันนี้เป็นเหรียญ ต้องบอกว่าเป็นเป็นเหรียญวาระทั่วไปนี่แหละที่มีจำนวนการผลิตชัดเจนนะครับ มีจำนวนการผลิตเช่นอ่าสองร้อยยี่ สองร้อยสิบสองเหรียญอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญอะไรประมาณนี้ครับเพื่อมี มีจำนวนการผลิตตายตัวชัดเจนว่า กรมเขาทำออกมาเท่านี้นะเท่านี้นะอ่าเป็นเป็นที่ไม่ไม่ต้องถกเถียงกันเรื่องแบบเฮ้ยอันนี้มันมันมีเหรียญบางประเภทที่แบบอันนั้นแพงกว่านี้อีกนะทำไม ไอ้สามตัวนี้ไม่เห็นแพงกว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือคือเป็นเป็นเหรียญเป็นเหรียญเงินทั่วไปที่ที่แบบคนทั่วไปรู้ว่ามันมันมีผลิตอ่าไม่ไม่นับพวก specimen พวกไอ้ พวกตัวอย่างพวกอะไรทั้งหลายนะครับไม่ไม่ได้นับนั้นนะ โอเควันนี้เดี๋ยว มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับหลักๆอันนี้หน้าตาก็คุ้นๆดีนะครับ รายการแรกอันนี้คือเหรียญสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทถ้าเรียกกันก็คือปีเด็กสากลถ้าคนไทยเรียกกันบ้านๆก็คือ เหรียญนางรำ อันนี้เป็นเหรียญเงิน นะครับหน้าเหรียญสองร้อยบาทนะครับตัวนี้คือเป็นแบบเขาเรียกว่า P-Force หรือว่าตัวแบบหนา แบบหนากว่าปกติซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับตัวตัวปกติของเขาเนี่ยจะน้ำหนักอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม จุดสามสาม กรัม แต่เหรียญเนี้ยมันจะหนาเป็นสองเท่าของของเหรียญตัวนั้นนะครับแต่เป็นหน้าเหรียญสองร้อยเหมือนกันนะแต่ หนักกว่าอีกเท่าตัวนะครับจากน้ำหนักยี่สิบสามเป็น สี่สิบหกจุดหกหก กรัมไอ้อันนี้ น้ำหนักมันจะเป็น สี่สิบหกจุดหกหก กรัมนะครับจำนวนการผลิตหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญราคาประเมินในหนังสืออันนี้อ้างอิงจากหนังสือคู่มือของคุณหมอชยศปีหกหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน นะครับแต่ว่าเล่มเก่าจะถูกกว่านี้ แต่ว่าราคาปัจจุบันก็ ห้าหก ปีให้หลังเดี๋ยว ราคาพวกนี้มันมันน่าจะมีกระเตื้องขึ้นตลอดเพราะว่าจำนวนการผลิตน้อยนะครับแล้วเป็นเหรียญที่ไม่ได้เล่นเฉพาะในประเทศไทยนะครับเล่นต่างชาติด้วยเพราะว่าสังเกตว่าด้านหลังมันจะเป็นคำว่า international นะครับ ก็คือเป็นเป็นเหรียญที่เล่นกันในต่างต่างประเทศด้วยนะครับปีเด็กสากลต่างประเทศเขาก็มีเหรียญปีเด็กสากลของเขานะก็จะมีแต่ละประเทศก็จะมีออกมาของไทยก็จะเป็นนางรำอย่างเงี้ยเพราะว่าไทยเราก็จะมีเอกลักษณ์ของประเทศเราเนาะ มาต่อไปเหรียญที่สองครับ เหรียญที่สองคือตัวนี้ อันนี้คือปีคนพิการสากล สังเกตว่าเหรียญแพงๆพวกเนี้ย มันจะมีคำว่า international <laughs> กำกับไว้เสมอ ก็คือเป็นเหรียญที่เล่นกันในระดับสากลนะครับ ก็ไม่ไม่ได้เหรียญเหรียญปีนี้ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยนะ ต่างประเทศเขาก็จะมีเหรียญ ปี คนพิการของเขาเหมือนกัน ก็แต่ละประเทศก็จะมีรูปแบบหน้าตาแตกต่างกันออกไปเนาะ ของไทยเราก็จะเป็นแบบในภาพครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาท เนื้อเงิน ขัดเงา ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปกติ มันจะน้ำหนัก ค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ เหรียญตัวนี้น้ำหนักของเหรียญจะอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดสองแปด กรัมเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ หนาสองเท่านะครับ ขนาดเท่าเดิมนะ แต่หนากว่าเหรียญปกติอีกเท่าตัว อันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้าหก กรัม จำนวนการผลิต สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ วันนี้น้อยมาก จำนวนการผลิต สองร้อย กว่าเหรียญนี่คือเทียบเท่ากับไอตัวเจ้าฟ้านักวิจัยเลยนะ แล้วก็ราคาประเมินในหนังสืออยู่ประมาณ สามแสน นะครับ สามแสน แต่เหรียญรุ่นนี้เขาเล่นกันในระดับสากลครับ ก็ถ้าคนที่จะเก็บเหรียญพวกนี้ คอไอ coin collector ระดับโลกอะไรเงี้ย เขาจะมีแบบแทบทุกประเทศอ่ะ เขาเขาต้องพยายามเก็บแหละ เพราะเพราะอันนั้นคือระดับโลกนะที่เขาเก็บกันอะไรเงี้ย ดังนั้นคือเหรียญพวกนี้มันก็เลยราคาค่อนข้างที่จะสูงมาก บวกกับจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับ สองร้อย กว่าเหรียญนี่ก็คือมีทั้งโลกนี้จะมีคนได้ครอบครองแค่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนน่ะ ที่จะได้ครอบครองเหรียญรุ่นนี้นะครับ อืม แล้วก็ถัดมา ตัวสุดท้าย อันนี้ อันนี้รู้จักกันดีแหละ เจ้าฟ้านักวิจัย อันนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมัน มันไม่ได้หนาสองเท่า มันคือเหรียญหกร้อย เนื้อเงินขัดเงาปกติ อันนี้คือเหรียญหกร้อยบาทขัดเงา เขาก็จะมีคอลเลกชันของไทย อันนี้ อันนี้จะไม่ใช่สากลแบบเมื่อกี้นะ สอง สองเหรียญเมื่อกี้มันจะเป็นเหรียญที่เล่นในระดับสากลนะครับ เพราะว่ามันมีคำว่า international กำกับไว้นะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จะเป็นเหรียญหกร้อยบาท เนื้อเงินขัดเงาธรรมดานี่แหละ ซึ่งเหรียญเงินขัดเงาในไทยเนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณนะครับ สามสิบเจ็ด วาระด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีวาระตั้งแต่หลักพันนะครับ พันนิดๆ อย่างเมื่อคืนที่ที่เราขายออกไปก็จะมีหกร้อยบาทหกรอบ อันนั้นก็หลักพันต้นๆเท่านั้นเองครับ เหรียญสวยมากนะครับ อันนั้นก็เป็นตัวที่หายากนะ อันนั้นจำนวนการผลิตแค่หลักหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ก็น้อยนะหลักหมื่น เทียบกับจำนวนประชากรในประเทศไทย แต่เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตแค่สองร้อยสิบสองเหรียญเท่านั้นเอง เป็นเหรียญหกร้อยบาทเงินขัดเงาที่จำนวนการผลิตน่าจะน้อยที่สุดนะครับ เฮ้ยวันเมื่อวานเราก็มี ตัวเงินขัดเงาที่จำนวนการผลิตห้าร้อยก็มีนะห้าร้อยกว่า ขายอันนั้นราคาแค่หลักหมื่นเองนะ อันนั้นราคาหลักหมื่นผลิตมากกว่านี้ประมาณสักสามร้อยกว่าเหรียญนะครับ แต่เจ้าฟ้านักวิจัยเนี่ยจำนวนการผลิตมันแค่สองร้อยสิบสอง ก็จะน้อยกว่าเหรียญที่ร้านเราขายออกไปเมื่อวานประมาณสามร้อยกว่าเหรียญ แต่ราคาต่างกันแบบเป็นแสนเลยนะ <laughs> ราคาต่างกันหลักแสนเลยอะ ซึ่งราคาประเมินในหนังสือของเหรียญนี้ปีหกหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทนะครับ สี่แสน บาท แต่เหรียญรุ่นนี้ผมบอกก่อนว่ามันมีเข้าที่ประมูลหลายเหรียญมากนะครับมันจะมีตั้งแต่เกรดระดับ พี เอฟ เจ็ดสิบ หกเก้า หกแปด อะไรเงี้ยดังนั้นเหรียญที่มันจะแพงที่สุดก็คือตัวระดับ พี เอฟ เจ็ดสิบ แต่ไม่ว่ามันจะมันเคยมีคนเสนอ พี เอฟ หกหก มาให้ผมนะแต่ว่าเขาแบบยิงราคาซะเวอร์เลย <laughs> ถ้าจะซื้ออันนั้นก็คือเราไปเก็บ พี เอฟ เจ็ดสิบ ไปเลยดีกว่าครับเพราะว่า พี เอฟ เจ็ดสิบ เท่าที่ถามมา ราคาก็ยัง มันราคาเท่ากันอ่ะ มันมันมันเหมือนเหมือน พี เอฟ เจ็ดสิบ จะราคาถูกกว่าด้วยนะดังนั้นก็คือเราปฏิเสธเหรียญนั้นออกไปนะ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับสามเหรียญนี้อันนี้คือแพงที่สุดในในไทยละ นะปัจจุบันที่เป็นเหรียญแบบ วาระ ที่มีจำนวนการผลิตชัดเจนนะครับมีแบบในหนังสือคู่มือหรืออะไรมีบอกจำนวนการผลิตว่ามันมีกี่เหรียญ รายละเอียดน้ำหนัก วาระปีที่ผลิตอะไรเงี้ยครับจะไม่นับพวกเหรียญตัวอย่างเหรียญ My Error เหรียญอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเหรียญที่ทำมาปกติให้คนทั่วไปได้ไปแลกกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างตัวอย่างเหรียญนี่นะฮะ อันนี้เป็นเหรียญที่อ่าเกรดออกมาแล้วเดี๋ยวขอสแกนดูสักนิดนึงนะฮะไหนๆก็ อ่าอันแรกนี่น่าจะเป็นของ เอ็น จี ซี ใช่ไหมครับ เอ็น จี ซี ระดับ พี เอฟ เจ็ดสิบ อันนี้คือเกรดที่สูงที่สุดแล้วครับแล้วก็ สวยที่สุดในในบรรดาเหรียญอันนี้ละ อืม มีเหรียญอยู่ในระดับเกรด พี เอฟ เจ็ดสิบ เนี่ยอยู่ประมาณสิบเหรียญ จากสองร้อยสิบสองเหรียญใช่ไหม ถือว่าเยอะนะ <laughs> ถือว่าเยอะ แต่ก็ยังว่าแหละเหรียญมันหายากขนาดนี้คนที่ไปซื้อมาตั้งแต่แรกอ่ะ ก็ต้องระดับแบบโอ้ ระดับแบบคนสะสมแบบ แบบคอยคอลเลกชันแบบจริงๆอ่ะที่ไปจองมาตั้งแต่เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะดังนั้นเขาเก็บเหรียญมาดีก็ไม่แปลกครับเพราะมันไม่ใช่เหรียญที่แบบ คนธรรมดาจะเดินไปซื้อกันเนาะ ในในปีในในปีอ่าปีสองเก้าตอนไปจองมันก็คงไม่ได้แพงหรอกครับมันก็คงเหมือนเหรียญรอสิบที่เราไปจองกัน <laughs> เหรียญละอ่าแต่ปัจจุบันรอสิบมันเป็นเหรียญพันใช่ไหมก็ตอนจองก็ สามพัน เงี้ยก็ ก็คุณก็ไปจองกันได้ <laughs> ตอนนี้อ่าตอนตอนปีสองเก้าเขาก็คงจองกันมามันก็เหรียญคงไม่กี่บาทหรอกครับในในยุคนั้นอ่ะแต่แต่ทีนี้ใครจะรู้ว่ามันผลิตน้อย อย่างรอสิบอะเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าบางเหรียญมันก็หายากนะเราก็ไม่รู้ว่า บางบางเหรียญน่ะเขาบอกว่าจำนวนการผลิตมันไม่เกินหมื่นแต่ว่า บางทีบางทีมันก็แค่หลักพันหรืออาจจะไม่ถึงพันก็ได้เพราะว่าบางทีมันผลิตน้อยมากบางรุ่นน่ะ ดังนั้นคือถ้าใครอยากลองเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ลองไปจองกันได้ <laughs> เผื่อเผื่อฟุกแบบเหรียญนี่ไง เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะผลิตออกมาเท่าไหร่อย่างอันเนี้ยเมื่อก่อนมันราคามันก็ไม่ได้แพงหรอกครับตอนออกมามันก็ราคาทั่วๆไปอ่ะเหมือน น่าจะประมาณ พันสองร้อย คิดว่านะเพราะว่าปกติเมื่อก่อนเขาจะเป็นสองเท่าของราคาหน้าเหรียญเช่นเหรียญแปดร้อยขัดเงาเงี้ย ตอนออกมันบางบางวาระก็ พันห้าร้อย นะบางวาระ พันสี่ร้อย บางวาระ พันหกร้อย ก็ประมาณเนี้ยประมาณสองเท่าของราคาหน้าเหรียญตอนออกนะ เหรียญพวกนี้ก็คงไม่ไม่ได้ต่างกันนะครับยกเว้นแต่พวกเหรียญขัดเงาพิเศษอะไรเงี้ยไอตัวนี้น่าจะออกมาแพง น่าจะออกมาแพงครับ น่าจะออกมาแพงกว่าปกติเพราะว่าขายฝรั่งด้วยไง ขายฝรั่งด้วย แต่มันจะมีเหรียญเงินธรรมดานะฮะเงินธรรมดาก็ราคาตอนออกก็คงไม่แพงครับผลิตเยอะเหมือนกันอันนั้นราคาในตลาดก็ราคาแบบเอื้อมถึงแหละ บางบางอันมันผลิตหลัก ร้อยหลักพันอะไรเงี้ยก็อาจจะแพงนิดนึงอาจจะหลักหมื่นอะไรเงี้ยอย่างเช่นเหรียญ อ่าปีคนพิการอะไรเงี้ยผลิตหลักหลักร้อยเองนะเหรียญเงินธรรมดาก็ผลิตหลักร้อยครับแต่ว่ามันไม่ได้แพงเป็นแสนนะหลักหมื่นเอง อ่า อ่าราคาเหรียญสังเกตว่าบางเหรียญน่ะราคาจำนวนการผลิตมัน มันพอๆกันนะอย่างอย่างปีเด็กสากลน่ะ ผลิตน้อยกว่าเจ้าฟ้านักวิจัยตั้งตั้งเป็นเกือบร้อยเหรียญนะอันนี้ผลิตแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญเองเจ้าฟ้านักวิจัยยังตั้งสองร้อยสิบสองเหรียญเนี่ยแต่ว่าปีเด็ก สากลน่ะ ราคาในตลาดถ้าพูดถึงมันมันถูกกว่านะ ถ้าพูดถึงแม็กซิมัมมันอ่ะมันมันเจ้าฟ้านักวิจัยยังทำราคาได้ดีกว่าทั้งที่ไอ้ปีเด็กสากลน่ะแล้วคนไทยเป็นเจ้าของน่าจะ มีไม่เยอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันอยู่ที่ต่างชาติก็เยอะอะเหรียญรุ่นนี้ สองเหรียญขวาจะอยู่ที่ต่างชาติเยอะเพราะว่ามันมันเป็นเหรียญแบบ international นะ อยู่ในมือต่างชาติก็เยอะแต่ว่าเหรียญฝั่งซ้ายน่าจะเล่นกันเฉพาะในไทยซะส่วนใหญ่ครับ สังเกตว่าจำนวนการผลิตก็มีผลกับราคานะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ <laughs> มัน ก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง โอเคครับผมก็วันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับเหรียญ ผมผมเชื่อว่าเหรียญพวกเนี้ยไอ้สองเหรียญขวาน่ะ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแบบคนจะมาบอกว่ามีครับมีขาอะไรหรอกเพราะว่าหน้าตามันก็แปลกๆแล้วเหรียญมันก็ใหญ่นะเหรียญแบบเข้าฝ่ามือได้มั้งเหรียญเหรียญใหญ่อะ ขนาดตั้งสามสิบกว่ามิล <laughs> สาม สามเซนเกือบสี่เซนอะเหรียญใหญ่มาก นะครับส่วนเหรียญเจ้าฟ้านักวิจัยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเช่น ถ้าเหรียญหกร้อยธรรมดามันก็แพงนะคนก็ไม่ค่อยรู้จักกันหรอกเหรียญหกร้อยธรรมดาแต่ปัญหาก็คือเหรียญสองบาทมันดันหาง่ายไง <laughs> ชาวบ้านเขาก็เอาแต่เหรียญสองบาทมาถามขาย หรือว่าแบบมาเสนอราคาแพงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนเขาไม่เขาไม่รู้ว่า เหรียญหกร้อยมันมีผลิต แต่เขาเข้าใจว่าเอ่อเวลาเราถามไปเช่นอ่าเป็นเหรียญหกร้อยใช่ไหมครับ เขาหมายถึงว่าเราให้ราคาเขาหกร้อย เขาไม่ได้คิดว่ามันคือเหรียญหกร้อยนะ อันนี้คือจริงๆเลยจากประสบการณ์ที่เจอมานะครับ กลายเป็นโดนด่าซะอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ก็เจอบ่อย <laughs> คือคือเราถามว่ามันคือเหรียญหกร้อยใช่ไหม ไม่ได้บอกว่าผมให้ราคาคุณหกร้อยนะ เหรียญสองบาทมันขายกันในตลาดแค่หลักหน่วยหลักสิบเองอ่ะ ไม่ซื้อหรอกหกร้อยอ่ะ บางคนยังมาด่าว่าเรากดราคา โอ้โห ถ้าเหรียญสองบาทหกร้อยนี่รีบขายเลยครับ หาง่ายจะตาย <laughs> เหรียญสองบาท เจ้าฟ้านักวิจัยนะ คุณรีบขายเลยครับ มีคนให้หกร้อยนะ มามาเอาที่ร้านได้ มีเพียบเลย ขายเหมาๆไปเหรียญแล้วไม่กี่บาทเองอะนะครับหวังหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ชอบถามหาเหรียญแพงๆแปลกๆหน้าตาอะไรเงี้ยก็ คง ได้เห็นกันบ้างแล้วล่ะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ